เจ้าเองนี่เฮือนนี่สามหมื่นเฮาก็ให้
อื
หากเงินที่เอฟ
ม
ซี นี่บ่ได้บ่ให้ได้พอเพิ่นสิช่วยก็ต้องช่วยกว่าหันแหละเนาะ
โอ
ให้คือเห็น้ใจอันตู้พายแน่บ่แม่นตู้พายเว้าแห้งนะ
โดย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 
ตู้พายก็ลุบแห้งเนาะอันนี้ให้คือ
แบบว่า
โดยโดยโดย
อือ
ซอยทั้งประตูพายแล้วก็ซอยทั้งน้องจิมมี่
โดย
เออเพิ่นนั่นได้เฮือนเพิ่นได้เงิน
โอ้
อืม
ก็สิมาเฮ็ดเฮือนคือเก่าเงินน่ะ
โดยโดยโดย
โดยโดย
เออเว้าบ่แม่นว่าสิเว้าให้เอฟ
โดย แม่น
ซีนี่ครับว่า
อืม
พญาใจบุญคิดเห็นใจว่าผู้ตู้พายนี่ก็เบิดเบิดอีหลีนะงัวกับควายก็เบิดนะหั่น
เออเอาประตู
สบายดีประตูพาย
สบายดี
โดยบ่บ่อยมาน้ำหลังพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เอ้ยเกี่ยวกันจิบ่มาแหละ
อืม
จะได้ประตูเกี่ยวเข่าได้วันละหกเจ็ดสิบบ่มื้อนี้น่ะ
โอ้ยมันนี่น่าจะเจ็ดสิบมันนี่นะ
โอ
บ่พ้อมือเพิ่นว่า
ไปครึ่งมื้อบ่
อืม
จำว่าครึ่งแล้วนอกคาบเช้า
โอ้เพิ่นให้เจ็ดสิบ
คนพลายแน่เออพอเจ็ดสิบ
โอ้ตะกี้เพิ่นเว้าเท่าไหร่น่ะ
คนคน ว่าวันละแสนนั่นแหละคนหลายเนาะ
โอ้แล้วขึ้นสี่โมงเนาะ
เออธรรมดามันก็สี่โมงนั่นแหละ
โอ้อันนี้ขึ้นคาบเช้าคาบเที่ยง
โอ้ ยคาบเที่ยง
เพิ่นเลยให้เจ็ดสิบก็ธรรมดาแล้วพ่อเฒ่า
เจ็ด <laughs>
เนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
ทั้งข้าวน้ำจำปาประตูเด้ไปเอามาแล้วบ่
ให้โอ้ยร้านมาเอาเลย
โอ
ได้เครื่องสอบเขาก็ขายแล้วเนาะ
้ โอ
เด็กบน้นี้ละ
อืม
แต่ว่าไปส่งเงินนั่นเจ้าโคตรไปมาเนี่ยว่าเราไป
เฮ็ดหยัง
เงินพุยแหละ
อ
โอื
อ้า
้
ม
วเจ้าไปเกี่ยวแล้วหน้าเขาโอ้ยเบาแล้วฮะว่าโอ้ยงัวกินควายกินเพิ่นว่าเนาะ
โดย
โดยโดย
ก็เพิ่นโทรมาร้านเคยได้ละบ่เงินเออได้แล้วว่ะได้หลายมื้อน้ำมันบ่พอได้ไปเนาะขึ้นแต่เวียกคำน่ะก็เมื่อย
โดย
อืม
มื้อนี้ว่าขึ้นแต่เว้นน่ะย่างๆมาส่งพากันมาน่ะ
อืม
เพิ่นมาเข้าอยู่นี่ละทางเทิงน่ะ
โดยโดย
เนาะพี่น้องเอ้ยประตูพายก็บ่ได้
อืม เงินค่าปู
แม่น
อยู่ซื่อๆทางด้านประตูพายนี่ก็ได้
เออ
แม่นก็รู้ไปหาอยู่หากินเอ้ยหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
เราเป็นคน คนมัน
ว่าอยู่
ยังแข็งแรงดีหกสิบหกสิเก้าหกสิบเจ็ดเนาะประตูพาย
อืม อยู่ก็บ่ได้เออ
ประตูทันน่ะเฮาไปหาเล่ามื้อนี้ประตูพายเอง
อืม
เจ้า
ดาวน่ะหกสิบ
หกสิบ
สองสิเข้าหกสิบสาม
อ้าว แม่นแล้วคนตะกี้ก็เป็นน้องเขาเนาะ
แม่นรุ่นน้องเจ้า
เออแต่รุ่นนั้นก็ได้โอ้ยมีเวลาเฮ้ยจะไปลิ้นนะเพื่อน
ประวัติเราก็บ่ได้ธรรมดาประตู
เราก็ได้ได้
แม่นเราก็ได้เมียห้าเมียเนาะ
หาคออืม
โอ้ฮะ
ห้าเมียได้ประตู
เออซ้ำกันเลยสันเนาะ
แม่
เออ
ลูกเรานี่ก็รวมรวมหมดผู้เมียน่ะสิประมาณหกสิบหกสิบเจ็ดคน
โอ้
<laughs>
เอานี่ตีได้แต่พอจะได้ผู้ชายก็เลยบ่ได้เลย
โอ้
ได้แต่ลูกแม่ยิง
เราได้ลูกใหม่อีกแล้วประตูเอ้ย
เออ
กับเมียน้อยแล้วนี่
โอ้ <laughs> เออ
ได้สองคนเลยได้
ปีละลูก
ทีละลูกโอ้
แม่
อืมทำ
ผู้ชายเราได้บัดนี้
ผู้ชายบ่
แม่น
มันธรรมดาแล้วสำนั่นเนาะ
โอ้ว่ะ
แม่ยิงยังน้อยก็ได้
สิบเจ็ดปีเมียเรากะ
เออน่า
โอ้
ซ้ำเดียวแล้วกับอันนี้เนาะ
แม่น บ่ธรรมดาเด้อนี่ว่ะ
อืม
มันบ่อันนั้นเนาะมันบ่เกี่ยวได้
อืม
คำว่าไม่ยิงกัน อยากได้แล้วมันได้
โดยโดยโดย
โดย
เออผู้ชายสั่นเท่าเท่านั้นมันก็ได้
อืม
ถ้าไม่ยิ่งเขาเอาเนาะ
โดย
โดย
คือเฮาเนี่ยเขาบอกเอา
โดย
ก็แล้วยาก็จะดอกอืมเขาจะบอกเอาแต่มันก็ได้กันแล้วเนาะ
โดย
เนื้อว่าลังเถื่อกะเลือดยางมาถือกันก็บ่ได้นะ
อืม
ก็หลายคนอยู่
โดย
เป็นแม่กระแดง
บ่ได้บ่เดือดจางบ่ถือกันนะ
เออ เป็นแม่กระแดงก็หลายได้มาไปเอาพ่อใหม่เนี่ยได้นี่เห็นน้องสาวเมียนเก่าเนี่ยเอาอันในบ้านเนี่ย
แม่นบ่ โดย
เอาเท่าได้ปีบ่ได้ลูก
เออ
ว่าไปเอาผัวจะแกล้งทันลูกเกืองออกเกืองออก
อ้าว
บ้านในร้านเคยอันตาชมพงษ์ลาผัดคนว่าเผอะเนาะ
โดย
ว่าความคิดเห็นอายอันพวกอีซีลาว่าพอเฒ่าแสนมันบ่ถึงหูคันมันลาว่าเขาก็หัวแล้วนะลาคนโผได้เท่าน่ะคน
โดย อ๋อ
อืม
ใต้บ่ได้คนปักเซบ่ได้
อื
โดย
ตะกี้เรามาอยู่บ้านชงนี่แล้วเป็นหมอฉีดยาเขาน่ะ
ม โดย
เป็นหมอซักและก็แม่นความลาวได้
โดย
อืม
ว่าไปเอาโพอยู่ใต้นี่เจ้าไพ่ได้เคยเอาปนี้บ่ได้ลูกจักคุณเท่าใดปีอืมมาแล้วแล้วก็ตอนมันนั่นไปหาเงินนะคำข้าวน่ะเนาะผัวเก่านี่ก็ได้ไปนอนในเฮือนนั่นน่ะได้
อืม โดย อืม
ก็บ่ได้ให้ได้เครียดกันดอกไปรับจ้างเลยไหมข้าวน่ะเขาว่าอยู่ใช้อยู่บ้านแก่งทันแข่งสารวัตรนั่นแหละเนาะแถวปาก
โดย
อืม
สะพานโพ
โดย
ประตูไปพุ่นบ่อยตะกี้
ไปโอ้ทางเหนือก็ไปทางใต้ก็ไปได้รับจ้างนี่เก่งมัน
โอ้
อืม
แต่ก็เลยว่ามันแนวนี่มันก็เลยบ่ได้ถอยเนาะ
โดย
อืม
คำคำบ่ได้เห็ดมันก็บ่ม่วนนะ
อ๋อ
มันได้ไปแต่คือมีแฮงคำบ่ได้ไปแต่จะไข่อย่างหนาวไป
โดยโดยโดย
อืม อย่างว่าคุมือนี่ก็มันบ่มีเวียกแล้วก็นั่งที่แล้วเนาะไปก็ซ้ำแล้วเข้าแล้วก็มีทางไปก็สิไปน้ำหมู่อีกแล้ว
อืม
<laughs> ว่าสิลงไปกลเผือกกลมันพอแหละ
อ๋อ
มันเองนี่สิป้าให้ลูกให้หลานพอ
เป็นได้เอ็นผู้เพิ่นอยู่ทางเวียงเพิ่นโทรมาเล่นนำอยู่บ่
โทรมาคู่มือโอ้ยเว้าหลายตัวผู้พังนี่ก็เจ้าฮ้อนโทรศัพท์นะ
อืม
มาเว้าแล้วพอเว้าเป็น
เลาก็มีเมียอยู่บ่เดี๋ยวนี้ก็
มียังอยู่เมีย
อ๋อ
แล้วก็สามเมียเราอ่ะ
โดยโดย
โอ้ยข้อยก็อุกใจแล้วเจ้าตู้พายเอ้ยธรรมดาไปเอาเมียใหม่นี่ต้องเห็ดเพื่อนอันพังไม่ไผ่เราอ่ะ
อืม
<laughs> มันพอบ่เป็นนั่นเฮาเนาะ
อืม
ว่าแนวนั้นได้ข่อยเราอ่ะเราว่า
เฮ็ด ร้านไม้ไผ่บ่
เออเห็ดตูบพอไม่ไผ่พอได้นอน <laughs> เราอ่ะ
โอ้
ก็สิแล้วมันเป็นมาแล้วมันก่อนสิมากเนี่ยอู้ข้อยก็อุกใจนะเจ้าเราอ่ะ
อืมคือเรือนชานตอนนี้นี่ก็ยังเว้าอยู่คือเก่าบ่เอายังเอายืนยันว่าสิเอาหกหมื่นคือเก่าบ่
ก็บ่ว่าปานนั้นเนาะมาเบิ่งต่อเติมกันเนาะเล็กน้อยหั่นนะอืม
โอ้
ในทางทางอิฟซีบ่าวลาว พาเพิ่นน่ะยอมแล้ว
โดย
ยอมเนี่ยนะยอมน้ำพระ
อืม
พระปจิมาชื่อเฮือนน่ะไม่ออก
อืม
มันบ่ถือ
โอ้
คำว่าว่า พญาเจดีย์เชื่อกับสิจบว่า เอฟ ซี ได้เนี่ยได้เขาจด เขาโจมตีได้
โดย
เจ้าเป็นเงินนี่เงินมาจากไส หลังเถื่อพระก็ไม่ออกมันบ่มันบ่สมเนเนาะ
โดยโดย
คำคำเพิ่นว่าว่าคำนังเถื่อกับเงินในทงเพิ่นก็มีอยากช่วยก็มีมันหนักผิดในวินัยได้ผิดในศาสนาอืม จังหวะลาก็ว่ายอมแล้วโทษจะขึ้นเลย
โดยโดย
หากบางทีก็จะมาอยู่ แต่มันเป็นไปบ่ได้ก็จะแล้วคำพ่อใหญ่ใจดีนะ แม่นบ่
อืม
คือกันแม่นคำเพชรบ่นั่นก็คืออันนี้เพราะว่าพระอาจารย์
พระอาจารย์
สิมาเออพระอาจารย์เนี่ยกูสิมานั่ง
โอ้
อยู่พี่อยู่เฮือนน้องกิมมี่พี่ สิมาแล้วก็เบา เล่าแต่เดโอสิชวนเขาลงไป
ผู้ใดเป็นคนเว้าว่าพระอาจารย์สิมานะ
ก็ตัวอันเบาเล่าแต่เดโอนี่แหละ
โอ
วันนี้โทษใส่บาลาพาเพิ่นโอ้เพิ่นถอยแล้วหากสิมาอยู่หากจักมาบ่มา
้
เพราะว่าหลายคนเว้า แล้วมันมันมันผิด
โดยโดย
อืมมันผิด
แม่น
ผิดแล้วครูบาเนาะ
เลย
หลังเทื่อก็ คำท่านนี่เพิ่นก็ให้ท่าน อะไรอันนี้ท่านอาศัยนี่ บ่จังบ่
ท่านอาศัย
ท่านอาศัยได้จากใดเนาะมันบ่ถือบ่ถือในอันระบบพระครูบาอาจารย์
อืม
ที่ว่าชื่อเฮือนไม่ออกมันบ่คือเพิ่นว่า
โดย
แล้วมันก็สิเชื่อในศาสนาเพิ่นจะว่าเพิ่นก็ลบแล้ว
อืม
เอามาก็บางทีก็จะมายามอยู่ว่า
เพิ่นบ่เพิ่นบ่ซื้อให้บ่
คือสิบ่ชื่อเบิ่งทรง
โอ
เจ้าและอันอีจีอยู่ใหม่เนาะ
้
อื
โดยโดย
ม
อันนี้นี่ เพิ่นว่าผิดคำว่าว่า พญาใจดีใช่เนาะที่ช่วย
อืม
อันนี้ไปออกชื่อว่าอาจารย์โลด <laughs> ว่าอาจารย์ในวัดกับอาจารย์ซิกกันใครเนาะ นี่พระในวัดโอ้
อืม
เพิ่นก็อันนั้นแหละเนาะประตูเนาะ
เออมันมันก็บ่แม่นลางเทื่อกับคนมันก็เฉียวหลายคนเนาะ คนมันก็คิดโอ้แนวนี้บ่ได้เพิ่นก็ถอยก็แม่นความเพิ่นอยู่
ย้าน
ศาสนาเนี่ยมันบ่เว้านำได้
ย้านบ่ออกไม่ออกเว้าเนาะ
เออ อ้าวลางเทื่อเงินไม่ออกไปโมไปทานสร้างก็มีแม่นบ่
โดย โดย
แต่ว่ามันผิดเว้าไปแนวนั้น
บ่ไว้สร้างวัดสร้างวาบ่
อืม
เออพระในใช้เรื่องพระเรื่องครูบาอาจารย์นี่ขนาดว่า ก่อนสิบวชนี่บ่ได้ห่วงน้ำงัวน้ำควายบ่ได้ห่วงน้ำไหน้ำนาอันนี้เพิ่นสิมาซื้ออันเฮือนให้แม่ออกมันบ่คือจักดีเพิ่นว่า <laughs> แล้วก็เพื่อนบางทีก็เงินเพิ่นเองก็มีอยากช่วยก็มีเนาะ
โดย
แต่มันผิดนะนะมันผิดวินัยนะผิด
อืม
ภายศาสนา มา
โดย
อืม
เป็นครูบาอาจารย์ก็แม่นอยู่หั่นแหละ
โดยโดย อืม
ฟังไปจะคือจะแต่บ่ว่าดอกหกเนาะ
ก็ประมาณเท่าไหร่ล่ะประตูสิขายแท้ๆบัดนี้
คำบ่ได้หากจะวางชีครึ่งนี่ก็สิขายได้
สี่หมื่นห้านี่บ่
อืมลุบแห้งเฮานะ ทาง เอฟ ซี ก็คือเห็นใจเฮาน่ะเนาะ
ประตูนี่เว้าบ่ได้อยู่บนเก่าเลย
อ้าวเว้านี่เว้าจะให้เพื่อนมาเบิ่งสิก่อน
เอฟซีเพิ่นว่าเจ้าน่ะเว้า ได้กระชืบได้กระคืบเลยเอากระสอบได้กระสอบจะเอาเขาว่าเพิ่นว่าจะพิดบ่ สามหมื่นสามหมื่นว่าจะได้หกหมื่นนะ
มันเหิงโพดมันกลายเวลามันเหิง
อื ม
แม่นบ่คลองมาหลาย
โอ้
สิเข้าเดือนแล้วก็คือเก่าก็เว้าไปเลยเลยแหละเนาะ คำบ่ได้อันคือเว้าก็จำเป็นแล้ว
ประตูนี่บ่ได้ยืนยันคำเก่าได้เพิ่นเว้านะ
<laughs> บ่แม่นเว้าตะกี้จะให้มาเบิ่งซื่อๆมาสำรวจนำกันเนาะ
อื
โดย
เพื่อนสำนี้น่ะมันชมเน่บ่
ม
สามหมื่น
มาต่อรองกันได้
มาต่อรองกันเบิ่งเสียก่อน
โอ้แบบอยากให้ประตูเว้าขาดชัดเจนเลยนะประตูแบบว่าเพิ่นนี่คือสิขึ้นมาบ่ได้แล้วแบบนี้หั้นนะ
นะ เอ่ออิงตาม
สมมุติหั้นนะประตู
เว้าขาดนะ
สมมุติแม่นสมมุติว่าเพิ่นโอ้อยากช่วยน้องจิมมี่อีหลีเพิ่นอีดูสงสารแบบง่ายๆครับยกตัวอย่างผู้ใหญ่ใจดี
เออ
เพิ่นสิซื้อให้นี่
ไปครึ่งครึ่งแสนเสีย
เพิ่มแสน
ห้าหมื่น
เออ
โอ้ห้าหมื่น
ขาดต่อบาทนี่บ่มีปีนได้มามื้อนี้ก็เช่นกันมื้อนี้โลด
อื
โอ
ม
อืมเพราะว่าว่า
้
หกหมื่น ค่าเฮาเฮ็ดเนาะ
โดย
ค่าแรงงาน
โดยโดย
อืมหมด หกหมื่น แล้วถึงสร้างก็หมื่นหนึ่งแล้ว
อ๋อขาดโตเลยห้าหมื่น
ขาดโตเลย ห้าหมื่น มามื้ออื่นนี่ก็เซ็นกันโลดปึบปับโลด
บ่เปลี่ยนใจบ่บัดนี้
อืม
บ่บ่เปลี่ยน
<laughs> โดยโดยเนาะพี่น้องเอ้ย
ว่ายังบ่ว่าค่าน้ำสร้างเนาะ
รวมเบิดนั่นแหล้วประตู
บ่รวมได้
บ่รวมบ่
ขอ ห้าหมื่นสอง ไปขอแต่ สองพัน น้ำสร้างฮะ น้ำสร้างนี่ก็เบิด
โดย
ห้าพัน ได้
โอ
อืม
เฮ็ดน่ะเบิด
้
ห้าพัน ได้
โดยโดย
โดย
ตะกี้น่ะบ่ได้ว่า ห้าพัน แผ่นซิลิเซลก็มาขายก็ลุบมีแต่แนวลุบเฮาน่ะเนาะ
โดย
อืม
ถ้าเจ้าไปทุบอีกนี่สิแฮงลุบผู้ตู้เอ้ย
หากอิงตามได้คำบ่ได้เท่านั้นแหละลุบก็อย่า
สิทุบ
เพราะว่าประตูก็บ่ให้สืบเลยนะ
โอ
บ่ให้ห้ยังบ่บ่ให้มีหยังนะเพราะว่าเฮาก็เสียใจคือกันเนาะ
บ่ เสียใจเจ้าแบบบ่นั่นสิดีกว่าบ่ประตู
อักคำได้สามว่านี่ก็ให้เนาะ
แบบว่า แบบว่าอันนี้นะประตู
อ่าเว้า
แบบว่าขายได้อัน เล็กๆน้อยๆก็แบบว่า ยังแบบว่ายังมีอันมูลประตูนะน้องที่มีเพิ่นก็สิคิดเห็นว่าโอ้อันนี้เป็นเฮือนของประตูช่างไว้แต่กี้อีหยังนั่นประมาณนี้หั้นนะ
ย่ำย่ำบ่คิดแน่นั่นหรอก
โอ้ยคิดหั้นแล้วเนาะ
บ่คิดบ่คิดเอ้าคิดก็เอาสั่นน่ะเนาะคำพญายจะดีว่า ห้าหมื่น นี่บ่ ห้าหมื่นสอง นี่บ่เปลี่ยนบ่หยัง มามื้ออื่นนี่ก็เซ็งกันมื้ออื่นเอาพ่อบ้านมาเฮ็ดโลดขาดเป็นน้องกิมมี่โลดจะเอาพ่อใหม่มาอยู่ก็แล้วแต่
อืม โดยโดย
ทำได้สั่นนั่นน่ะเนาะ คันสามหมื่นนี่บ่บ่ยอม
โอ้ โดย
ลุบก็ยามันได้แต่เสากับเครื่องมันก็เอา
อืม โดย
ก็บอกอยู่ปะเฒ่ามื้อนี้พูดแล้วเด้อพ่อใหญ่ขอยพาเงินเสียก่อนเด้อแล้วก็บ่ง่ายแล้วว่าเนาะ คันได้คำล้านหนึ่งให้เขามั่ง
โดย
ได้วางหาล้านเนี่ยก็มาแล้วสิย่อขึ้นพอได้ค่าแก่ค่าดึงอะนะเนี่ยในเงินก็บ่มีจะว่าเห็นหาโฮมอยู่เนี่ยนะ
อื
แนวนั้นนะ
ม
โดยโดย
ตัวนี้เนี่ยบ่เปลี่ยนบ่แปลงบาทเนี่ยก็ได้สามเว้านะ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นสองถึงน้ำสางฮะ
<chuckles>
เฮ้อ
โดยโดยโดย
อ้าวมันพอเอานะมันมีหูเลยเนาะดีกว่าเขาจะถมถิ่มนะวะ
แม่นถ้าว่าบ่ได้นี่สิถมถิ่มเด้อบ่น้ำสร้างนี่
ดีกว่า ถมแน่นอนอยู่แล้ว
อืม บ่ได้ปะไว้ให้เพิ่นใช้ไปก่อนบ่
บ่บ่ปะ
สมมุติเพิ่นขอว่าลำมันพันลำห้าร้อยนี่บ่ขายบ่
จังว่า
คือว่าน้องจิมมี่เว้าปะไว้นี่ซะพ่อเฒ่าจั่งใดก็เอามาบ่ได้เด้เด้
มัน กับเงินน้องจิมมี่นี่ก็สิบ่ว่าดอกเนาะ อันนี้เงินเอฟซี
โดยบางเทื่อเงินน้องอะนะบ่มีไผซื้อให้น้องแหละน้ำสร้างนี่
เออ
น้องสิขอประมาณลำพันน่ะนะ
เฮาจะบ่เว้าใส่แล้วใส่ป้านะป้าเอ้ยเอาชนะสั่งข่อย สองพัน
โดย
แล้วก็ว่าคอยดาวน์โหลดน้องเคย
โอ
อืม้ ทำเงินบ่เจ้าเองนี่ เฮือนนี่ สามหมื่น เฮาก็ให้
อื
ถ้าเงินที่เอฟ
ม
ซี นี่บ่ได้บ่ให้ได้พอเพิ่นสิช่วยก็ต้องช่วยกว่าหันแหละเนาะ
โอ
ให้คือเห็น้ใจอันตู้พายแน่บ่แม่นตู้พายเว้าแห้งนะ
โดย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 
ตู้พายก็ลุบแห้งเนาะอันนี้ให้คือ
โดยโดยโดย
แบบว่าไปซอย
อือ
โดย
ทั้งประตูพายแล้วก็ซอยทั้งน้องจิมมี่
อือเพิ่นนั่นได้เฮือนเพิ่นได้เงิน
โอ้
อืม
ก็สิมาเฮ็ดเฮือนคือเก่าเงินน่ะ
โดยโดยโดย
โดยโดยโดย
อือเว้าบ่แม่นว่าสิเว้าให้เอฟ
โดย แม่น
ซีเนี่ยครับว่า
อืม
พญาเจ้าบุญคิดเห็นใจว่าผู้ตู้พายนี่ก็เบิดเบิดอีหลีได้งัวกับควายก็เบิดนะหั่นดินให้นา
ขายลง
อืม
ก็เบิดนะหั่น
โดยขายลงทุนไปนะฮะ
ลงทุนไปนะฮะเทิงแต่งเมียพร้อมเนาะ
โดยโดย โดยโดยโดย
โดย หวังว่าสิอยู่กันจน
เออหวังว่าสิอยู่เท่าล้มเท่าตายเว้ากันเห็นหน้าจังว่าทางอี
โอ้
ชีนเวียงจันทน์มาโอ้ยตู้พายคนก็นักใจน้องเจ้าอยู่ไปแม่งคอได้เฮ็ดเฮือนไม้ไผ่ที่ก่อนเราอ่ะ
อื
โอ
ม้
คอยกับพ่อมาลายแล้ว
โอ้แม่นความลาวบ่จักเนาะ
ให้เบิ่งที่ก่อนเออแม่นนะนะว่ายอมไผเว้า
แบบว่าเฮ็ดเรือนไม้ไผ่ไปก่อนได้ลูกได้เต้าจั่งเฮ็ดเรือนดิน
อืม
เออ
โอ้
อันนี้เจ้าก็สิบ่เสียดายซ้ำนั่นเนาะ
<chuckles>
นะพ่อนี่พะ พ่อนี่เนี่ยคอยพ่อแล้วเราอ่ะ
โอ้
อืมพ่อแล้ว
แบบเราก็เคยผ่านมาก่อนบ่
เพิ่นผ่านเรื่องอันนี้แหละ
อ๋อแบบเราเคยผ่านแล้วเราเล่าประสบการณ์
เออเออ เออเราประสบการณ์ให้ฟังโทรมาคู่มือนี่
โอ้เราประสบการณ์ในประตูพายพัง
เออ
อืม
ก็แม่นเฮาว่าเด็กน้อยว่าก็ฮู้จักแหล้วมันผิดแหละเนาะมันเอาคืนบ่ได้เฮาว่า
โดย
ตะกี้ก็ว่าสิอยู่ร่มมันตายแล้วเฮาก็เฒ่าไปนี่แหละเนาะ
อืม
โดย
เฮาสิอยู่ในน้องกิมมี่ก็สิบ่เกินใน สี่ห้า ปีแล้วก็สิแห้งก็สิลงกว่านี้ คิดนะนะเลยเป็นซี่แหละก็อีกตามมันมันเบิด ที่ได้ห่วมกันแหละเนาะก็บ่ได้ตีเพิ่นตีโตดอก
อืม อืม
แม่นๆ
แล้วก็จะให้ช่วยประตูพายแน่คือเว้าหั่นแหละเบิดจนบ่มีหยังนี่มาลูกหลานก็บ่อยากเลี้ยงนะ
โอ้แม่นแล้วบ่มี
อืม
ขายไห้ขายหน้าไปแต่งเบิดแหละเนาะ
เงินมา
โดยโดยโดย
งัวควายก็ไปมอบอยู่พุ่นเบิดบ่ได้มีหยังประตูพายมีแต่กระโตแต่ว่าจะได้หลายแน่
โอ้ตอนนี้น่ะบ่ได้เหลือหยังจักนี้
อืม
บ่ได้เหลือหยังจะได้อันขายเป็นลิเชอก็พอ้ได้ดินอยู่
โอ โดยเหลือแต่หับมันจ๊อด
เหลือแต่หำรถจ้อน
<chuckles>
อืม
<chuckles>
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ต้องพายก็ได้
อ่าจังว่าแล้วไอ้ว่า เอฟ ซี ก็สิ คนลางคนก็สิบ่พอเฒ่าพายเว้าบ่อยู่จุด มันบ่แม่น
แม่น
อยากให้มาสำรวจเบิ่งน้ำกันเนาะตะกี้นะฮะนะ
อืมโดยโดยโดย
เฮือนซ้ำนี่นี่สามหมื่นจะได้บ่เฮ้ย เฮือนมันก็แบบว่ามันแปดสิบเปอร์เซ็นต์แหละเนาะ
โดย
มุงกับมุงโลชิงสีอย่างคัก ลวงกว้างก็เจ็ดลวงยาวก็หกอะไรลวงมุนนี่ก็หก
สามหมื่นน่ะ
หก
สมมุติว่าสมมุติว่าเป็นเงินของ เอฟ ซี ซื้อให้นี่บ่ขายบ่สาม
บ่บ่ขาย
โอ้
คำน้องจิมมี่ขายให้คณะชื่อนะจำเป็น
<laughs>
อืม
แล้วเรื่องจิมมี่ขายให้ก็น่าซื้อจำเป็น
เอาสิช่วยก็ช่วยช่องทางแล้วว่าเนาะก็ช่วยเฮานะ
โอ้
เฮาก็เบิดอีหลีบ่แม่นว่าเว้าอันนั้นนะบ่ได้มีหยังในที่ผู้ชมก็ได้เนาะ
อืม โดยโดย
โดย
บ่ได้มีก็คิดเห็นใจตู้แน่เฮ็ดได้มันเป็นแหละ อืมจนว่าบ่ได้มีหยังได้คู่มือนี่
โดย
ก็บ่ได้ซ้ำนั้นน่ะก็
ช่วยทางนั้น ช่วยทางนั้นแน่ช่วยทางนี้แน่เนาะประตูเนาะ
เออกำได้แต่ละก็สิซื้องัวแน่จักแม่สองแม่เนาะพอได้ทุน
โอ้
เหลือหั่นก็จะเฮ็ด เฮือนนั่น ไม้เอาแล้วแหละสองห้องน้อยๆพอได้อยู่หั่นนะ
อ๋อ
คำ คำบ่มีเนี่ยบาดเจ็บบาดไข้ไอ้น้องมาเบิ่งจักสิอยู่ไส
อืม
อยู่นี่ก็ได้อยู่บ่แม่นเฮือนเฮาเนาะ
แม่น
ลางเทื่อลูกผัวก็มากะก็มีแม่นอยู่ลูกหาบ่ลูกผัวเด้ เฮ้ย กินบ่ได้กินนางบ่ได้ยำกระดูกแขนคอห้ามพอบ่ได้เลี้ยงอีกลูกคนนี้แม่นบ่
แม่น
บ่ได้ป้อนข้าวพอคำน่ะ อืมหักดีอยู่ลูกนะบัดผัวก็หั่นเด้เออ
ซีนบ่ได้กินหนังบ่ได้ยำ กระดูกแขนคอ
อืม
ไปซี่แล้วนี่บ่มีบ่อยู่แล้วก็มาชนนี่เนาะ
แม่น
โดย
น่าจะว่า คำบ่ได้ฉะนั้นน่ะจำเป็นนะ
อื
ตัวได้มันเสียก็ให้มันเสีย
ม
ตัวได้ได้ก็เอา
อ
มันืเบิดปัญญาแหละเนาะ
ม โดยโดยโดย
โดยโดย
อืมบ่ได้เห็นหุ่งเห็นเฮืองแล้วคู่มือนี่
ตามมืดตามมัว
ตามูตามัว
อืม
ไปก็สิเห็นพ่อคือกันเนาะ
โดยโดยโดยแม่นแม่นของประตูแม่น
<laughs> เออ เออจังว่าแน่นั้นแหล้วเนาะคำได้สำนั้นละมาโลดมืออื่นนี่ก็มาโลดห้าหมื่นสองน่ะ หรือว่าสิเป็นซ้ำ น้ำสร้างนี่ก็บางทีก็มัน มันกะใจน่ะมัน คำว่าแต่เมียนี่ก็ใครสิดอก อืม
โดย
ยาว
มันก็คือคือว่าแหละเนาะ
โดยโดยโดย
ลูกมีพ่อมีแม่กับบ่ติกับเจ้าดอกอันนี้ว่าซำนี้นะจะนอน
แม่
โดย
เพิ่นไปพิดเทือน ว่า
อื
โดย
พื้นนั้น
ม
คำแม่นว่า ประตูพายมีก็สิยาไปเสียดอกเนาะ <laughs> บ่บ่มีอีหลีนี่
โอ
อื้
โดยถ้าพอตุ
มประตูพายกับมด
ถ้าว่าผู้ตู้พายยังมีคือเก่านี่ก็สิป้าให้น้องจิมมี่ไปืเลยเนาะ
อ ม กับเอาก็เอาพอที่จักสี่ห้าพันเนาะ
โอ
พอได้ไปซื้องัวให้พวกอิฟชีนี่กินน้ำกันพวกซูเบอร์กินน้ำกันนี่
้ โอ้
มันน่ะมันบ่มีอีหลีนี่หมูตัวหนึ่งก็บ่มีหมาตัวหนึ่งก็บ่มีเนาะ
อื
อื
ม
ม
สิเฮ็ดแนวใดจังว่าเห็นนะแต่ว่านอนนี่สิบสองโมงนี่แม่นหัวเมื่อนี่บ่รับเห็นบ่จ่อยลงจ่อยลง
โดยผู้ตู้พาย
อืม
ฮัก
โหบลงได้เดี๋ยวนี้นะ
โฮบได้นี่พายบ่แค้นนี่ก็หัวจักเนาะ
เออ
จะเฮ็ดแนวใด
เป็นจั่งใดคือนอนบ่หลับประตู
รับใครแต่รับแต่หัวค่ำสิบสองโมงนี่แม่นแล้วรู้แต่ละคืนบ่ได้ แต่อยู่กับเมียก็คือกันมาอยู่ในเฮือนอันนี้ได้
อืม
สิบสองโมงแล้วแม่นนอนบ่หลับโลดหั่นน่ะ
เป็นจั่งใดเนาะ
จักเฮาก็บ่จัก
อืม
จังว่า พุทธะนี่คำว่าอันนั้นแหละครับ พระเจ้าแล้วเวียกแล้วงานลงกลมันก็สิลงไปพุ่นแหละน้ำหมู
โดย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 
พระเจ้าลงไปกุปีได้แถวใต้ได้ลงฮอดสารวันบ่ได้อัตตปือบ่ได้
โอ้โดยโดยโดย
ได้เงินน่ะพอได้ใช้พระเจ้าว่า
โดย โดย เอา
มันหักไปก็ยังบ่แล้วเขาแล้วปลา
จังไดบ่บอย
อืม
คุยกับประตูกันโดนเติบเลยเนาะบ่บอยเนาะ
อืม
มันแข็ง
แม่นบ่บอยจนมึนแข้งประตูพายก็สิจองแข้งแล้วพี่น้องเอ้ยนั่งอยู่พุ่นตากแดดซ้ำ
อืม
เอาโอเคพี่น้องจังใดก็ พิจารณานำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเว้าเรื่องเงินเรื่องชาติก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าอืม
พอช่วยน้องจิมมี่บ่หรือว่าบ่พอช่วยก็ว่ากันไปพี่น้อง
อืมว่ากันไป
ก็แม่น
พอสอตู้พายก็สอตู้พายน้ำแน่
อืม
แม่น
เออ
ทางน้องจิมมี่ก็เราก็บ่ได้ทุกข์ยากปานใดอยู่ทางอัน เอฟ ซี ก็มีคอมเมนต์มาอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าเราก็ อ่าแล้วแต่อันคอมเมนต์สิอัน เอฟ ซี สิพิจารณาพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ข้าวน้ำจำปากับพอได้กินอยู่ทางบ้านน้องจิมมี่เฮ็ดให้เฮ็ดหน้านั่นแหละพี่น้องเอ้ยคือ
อืม
เอฟ ซี เพิ่นว่านั่นล่ะเพิ่นก็เห็นเนาะ
เออ
เพราะว่าเฮาถ่ายลงพี่น้องเอ้ย
อืม
เฮาก็ชี้แจงหมดทุกมุมทุกล่างนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เอาโอเคพี่น้องจังใดก็ อยู่ดีมีแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อ่าในเฮาในเด้อพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจพ่อแม่แน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยเป็นกำลังใจให้บ่บอยเนาะพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ทางด้านตู้พายเราก็อยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
แม่น
เออ
ตอนนี้ก็เหงาเหงาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะหาเมียก็บ่ได้จักเทื่อเราว่ะพี่น้องเอ้ยให้เราไปบวชเราก็บ่ไปเด้อพี่น้องเอ้ยอยากได้เมียอีกอยู่นี่เนาะ
เราก็เงา ว่าชิ กลัวสิให้เรา สิให้เพื่อนเราหาสาวให้อยู่นี่
โดยโดยเนาะเอา
เนาะเนาะเนาะ
ตัวท่าน
ประตูครับ
สบาย
อาสบายด
สบายดี
ดีสีบายดีเนาะ
โอ้ยมีเวลาคำท่านได้ไปใต้ก็สิ มาสู่เนี่ยไปหาตาทัน
โดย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 
หาเสียทัน
มาสู่
จังว่านี่แหละเนาะ เฮาก็ยังบ่ได้คิดไปได้ดอกตัวนั้นน่ะมันยังคิดบ่ออกดอก
โอ
โดยโดยโดย้เอาประตู
โดยโดย
เอออยู่ไปซื่อๆไปก่อนนั่นแหละก็มื้อใด
แม่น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 